กรรมตามทัน ในเมืองเล็กๆ ที่เงียบสงบชายหนุ่มชื่อสมชายมีนิสัยเจ้าชู้และชอบเอาเปรียบผู้อื่น มาตลอดเขาเคยเล่นชู้กับสาวๆหลายคนทำให้หญิงสาวหลายคนต้องเจ็บปวดแต่เขากลับไม่เคยรู้สึกผิด หรือรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเลยทุกครั้งที่เขาเดินผ่านผู้หญิงที่เขาทิ้งไปเขาจะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างในใจเขาแต่เขาก็เลือกที่จะไม่สนใจ วันหนึ่งสมชายได้ไปเที่ยวกับแฟนสาวคนล่าสุดของเขาชื่อปิยะทั้งคู่มีความสุขกันมาก แต่เมื่อขับรถกลับบ้านสมชายกลับรู้สึกเบื่อหน่าย และเริ่มมองหาสาวคนอื่น เมื่อเขาขับรถไปถึงสี่แยกเขาเห็นคนแก่คนหนึ่งข้ามถนนแต่แทนที่เขาจะหยุดเขากลับเร่งเครื่องชนคนแก่จนล้มลงไปกับพื้น สมชายตกใจแต่ในใจเขากลับคิดว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็มีคนช่วย เขาเลือกที่จะขับรถหนีไปทันที โดยไม่สนใจว่าคนแก่จะเป็นอย่างไร หลังจากเหตุการณ์นั้นสมชายเริ่มมีปัญหาสุขภาพเขามีอาการปวดหัวรุนแรง และรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลาเสียงกระซิบในหูเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ สมชาย สมชาย เธอจะต้องชดใช้ เสียงนั้นทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว เมื่อคืนหนึ่งสมชายตัดสินใจไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อคลายเครียดแต่ในขณะที่เขานั่งอยู่ในบาร์เขาก็เห็นภาพของคนแก่ที่เขาชนตายปรากฏอยู่ในกระจกเขาตกใจ และล้มลงเพื่อนๆของเขารีบเข้ามาช่วยแต่เขาไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เขาเห็นได้ สมชายเริ่มหาทางแก้ปัญหาเขาไปหาหมอ และทำการตรวจสุขภาพแต่หมอกลับบอกว่าเขาไม่มีปัญหาทางร่างกายใด ๆ เขาจึงตัดสินใจไปวัดขอพรจากพระแต่เมื่อเขานั่งสมาธิเขากลับได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เธอไม่สามารถหนีไปไหนได้ สมชายเริ่มวิตกกังวลและพยายามหาทางหลบหนีจากเสียงกระซิบและภาพหลอนแต่ทุกครั้งที่เขาพยายามหลบหนีเขากลับพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับอุบัติเหตุรุนแรงเช่นรถชน และการตกบันได จนต้องเข้าโรงพยาบาลหลายครั้ง คืนหนึ่งขณะที่เขานอนอยู่ในโรงพยาบาลวิญญาณของคนแก่ปรากฏตัวต่อหน้าเขาในชุดขาวที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด เธอทำให้ฉันตาย วิญญาณพูดด้วยเสียงที่เยือกเย็น ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอจะต้องชดใช้ สมชายตกใจจนเป็นลมล้มลงและเมื่อฟื้นขึ้นมาเขาพบว่าตัวเองอยู่ในโลก หลังความตายที่นั่นเขาเห็นคนแก่และวิญญาณอื่นๆ ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากกรรมที่พวกเขาได้ก่อไว้ในชีวิตก่อน สมชายต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายเขาเห็นภาพของผู้หญิง ที่เขาทำร้าย และผู้คนที่เขาเอาเปรียบทุกคนล้วนมีความเจ็บปวดที่เขาไม่เคยสนใจ ในที่สุดเขาได้เรียนรู้ว่ากรรมไม่มีวันหลบหนีทุกการกระทำของเขาจะต้องมีผลตามมา ในโลกหลังความตายเขาต้องเผชิญกับการลงโทษอย่างรุนแรง จากกรรมที่เขาได้ก่อไว้และเขาจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนก็ไม่รู้ในการชดใช้กรรมที่เขาได้ทำลงไป เรื่องราวนี้สอนให้เห็นถึงกฎแห่งกรรม ที่ไม่มีใครสามารถหลบหนีจากผลของการกระทำของตนเองได้ผ่านเหตุการณ์สยองขวัญและการลงโทษที่สมชายต้องเผชิญในที่สุด กรรมตามทัน ในเมืองเล็กๆ ที่เงียบสงบชายหนุ่มชื่อสมชายวัย 30 ปีมีนิสัยเจ้าชู้และชอบเอาเปรียบผู้อื่น เขามักจะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงหลายคน โดยไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของพวกเธอเลยทุกครั้งที่เขาทิ้งผู้หญิงเขาจะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างในใจเขาแต่เขาก็เลือกที่จะไม่สนใจ สมชายใช้ชีวิตอย่างไม่แยแสเขาทำงานเป็นเซลแมน และมีเพื่อนฝูงมากมาย แต่ทุกคนต่างรู้ดีว่าเขาเป็นคนที่ไม่ควรไว้ใจ วันหนึ่งสมชายได้ไปเที่ยวกับแฟนสาวคนล่าสุดของเขาชื่อปิยะทั้งคู่มีความสุขกันมาก แต่เมื่อขับรถกลับบ้านสมชายกลับรู้สึกเบื่อหน่าย และเริ่มมองหาสาวคนอื่น ขณะที่เขาขับรถไปถึงสี่แยกเขาเห็นคนแก่คนหนึ่งข้ามถนนแต่แทนที่เขาจะหยุดเขากลับเร่งเครื่องชนคนแก่จนล้มลงไปกับพื้น สมชายตกใจแต่ในใจเขากลับคิดว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็มีคนช่วย เขาเลือกที่จะขับรถหนีไปทันที โดยไม่สนใจว่าคนแก่จะเป็นอย่างไร หลังจากเหตุการณ์นั้นสมชายเริ่มมีปัญหาสุขภาพเขามีอาการปวดหัวรุนแรง และรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลาเสียงกระซิบในหูเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ สมชาย สมชาย เธอจะต้องชดใช้ เสียงนั้นทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว คืนหนึ่งสมชายตัดสินใจไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อคลายเครียดแต่ในขณะที่เขานั่งอยู่ในบาร์เขาก็เห็นภาพของคนแก่ที่เขาชนตายปรากฏอยู่ในกระจกเขาตกใจ และล้มลงเพื่อนๆของเขารีบเข้ามาช่วยแต่เขาไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เขาเห็นได้ สมชายเริ่มหาทางแก้ปัญหาเขาไปหาหมอ และทำการตรวจสุขภาพแต่หมอกลับบอกว่าเขาไม่มีปัญหาทางร่างกายใดๆ เขาจึงตัดสินใจไปวัดขอพรจากพระแต่เมื่อเขานั่งสมาธิเขากลับได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เธอไม่สามารถหนีไปไหนได้ สมชายเริ่มวิตกกังวลและพยายามหาทางหลบหนีจากเสียงกระซิบและภาพหลอนแต่ทุกครั้งที่เขาพยายามหลบหนีเขากลับพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับอุบัติเหตุรุนแรงเช่นรถชนและการตกบันไดจนต้องเข้าโรงพยาบาลหลายครั้ง คืนหนึ่งขณะที่เขานอนอยู่ในโรงพยาบาลวิญญาณของคนแก่ปรากฏตัวต่อหน้าเขาในชุดขาวที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด เธอทำให้ฉันตาย วิญญาณพูดด้วยเสียงที่เยือกเย็น ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอจะต้องชดใช้ สมชายตกใจจนเป็นลมล้มลงและเมื่อฟื้นขึ้นมาเขาพบว่าตัวเองอยู่ในโลกหลังความตายที่นั่นเขาเห็นคนแก่และวิญญาณอื่นๆที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากกรรมที่พวกเขาได้ก่อไว้ในชีวิตก่อน ในโลกหลังความตายสมชายต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายเขาเห็นภาพของผู้หญิงที่เขาทำร้ายและผู้คนที่เขาเอาเปรียบทุกคนล้วนมีความเจ็บปวดที่เขาไม่เคยสนใจ ในที่สุดเขาได้เรียนรู้ว่ากรรมไม่มีวันหลบหนีทุกการกระทำของเขาจะต้องมีผลตามมา สมชายต้องเผชิญกับการลงโทษอย่างรุนแรงจากกรรมที่เขาได้ก่อไว้และเขาจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนก็ไม่รู้ในการชดใช้กรรมที่เขาได้ทำลงไป ในโลกหลังความตายสมชายต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายเขาเห็นภาพของผู้หญิงที่เขาทำร้ายและผู้คนที่เขาเอาเปรียบทุกคนล้วนมีความเจ็บปวดที่เขาไม่เคยสนใจวิญญาณของคนแก่ที่เขาชนตายยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลา สมชายถูกบังคับให้มองเห็นภาพเหตุการณ์ที่เขาทำให้คนอื่นต้องทุกข์ทรมานเขาเห็นปิยะแฟนสาวของเขาที่ต้องเศร้าโศกจากการกระทำของเขาและเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในหัวของเขาก็ไม่เคยหยุดเธอจะต้องชดใช้ ในที่สุดสมชายเริ่มเข้าใจถึงความหมายของกรรมเขาตระหนักว่าการกระทำของเขามีผลกระทบต่อชีวิตของผู้อื่นอย่างไรเขาเริ่มรู้สึกสำนึกผิด และต้องการที่จะขอโทษแต่ในโลก หลังความตายไม่มีใครสามารถขอโทษได้ เขาเห็นวิญญาณของคนอื่นๆ ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากกรรมที่พวกเขาได้ก่อไว้และเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่พวกเขาเผชิญ คืนหนึ่งวิญญาณของคนแก่ปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้ง เธอเข้าใจแล้วหรือยังกรรมของเธอจะไม่มีวันหมด ไปจนกว่าเธอจะชดใช้ สมชายตกใจ และรู้สึกสิ้นหวังแต่ในใจเขาก็มีความหวังว่าเขาจะสามารถชดใช้กรรมได้ เขาเริ่มพูดคุยกับวิญญาณอื่นๆ และพยายามช่วยเหลือพวกเขาในโลก หลังความตายเขาเริ่มทำความดีเพื่อชดใช้กรรมที่เขาได้ก่อไว้ในชีวิตก่อน ในที่สุดสมชายได้เรียนรู้ว่าความดีสามารถช่วยให้เขาได้รับการให้อภัยได้เขาเริ่มช่วยเหลือวิญญาณที่ยังคงทุกข์ทรมาน และในกระบวนการนี้เขาได้พบกับความสงบในใจ เมื่อเขาได้ช่วยเหลือวิญญาณอื่นๆ จนพวกเขาสามารถไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่าได้วิญญาณของคนแก่ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เธอได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วถึงเวลาแล้วที่เธอจะได้ไป ด้วยการเผชิญหน้ากับความจริงใหม่ เขาตระหนักว่าการทำดีไม่เพียงแต่ช่วยให้เขาได้รับการให้อภัย แต่ยังเป็นการบำบัดจิตใจของเขาเองเขาเริ่มช่วยเหลือวิญญาณที่ยังทุกข์ทรมานด้วยความหวังที่จะได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ ในขณะเดียวกันเขายังคงได้ยินเสียงกระซิบในใจว่า เธอจะต้องชดใช้ แต่ตอนนี้เสียงนั้นเริ่มกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเดินหน้าทำความดีต่อไปเพื่อสร้างสมดุลในกรรมและหาทางไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า โดยมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในจิตใจของเขาเขาเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการให้อภัย ไม่เพียงแต่ต่อผู้อื่นแต่ยังรวมถึงตัวเขาเองด้วย เขาได้พบกับวิญญาณที่เขาเคยทำร้าย และเริ่มพูดคุยเพื่อขอโทษ และขอให้พวกเขาได้รับการปลดปล่อยความพยายามนี้ทำให้เขาเริ่มรู้สึกถึงความสงบ และความรักที่แท้จริง ในที่สุดสมชายได้เรียนรู้ว่าความรักและการให้อภัย สามารถทำให้วิญญาณทั้งหลายได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ในภพภูมิที่ดีกว่า การเดินทางสู่การให้อภัย สมชายเริ่มเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ในโลก หลังความตายเพื่อพบกับวิญญาณที่เขาเคยทำร้ายเขาเข้าใจว่าการขอโทษเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอแต่ต้องมีการกระทำที่แสดงถึงความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลง การพบปะกับวิญญาณ ในแต่ละการพบปะสมชายได้ยินเรื่องราวของความเจ็บปวด และความสูญเสียที่วิญญาณเหล่านั้น ต้องเผชิญเขาเริ่มรู้สึกถึงความทุกข์ของพวกเขา และเข้าใจว่าการกระทำของเขาได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเขาอย่างไร ฉันขอโทษ เขาพูดกับวิญญาณหญิงคนหนึ่งที่เขาเคยทำร้าย ฉันไม่เคยเห็นความเจ็บปวดที่ฉันทำให้คุณต้องเผชิญฉันหวังว่าคุณจะสามารถให้อภัยฉันได้ ความรู้สึกที่เกิดขึ้น เมื่อวิญญาณหญิงตอบกลับด้วยน้ำตา การให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ฉันรู้ว่าคุณกำลังพยายาม คำพูดนี้ทำให้สมชายรู้สึกถึงความหวังและแรงผลักดันในการทำความดีต่อไป สมชายเริ่มทำงานร่วมกับวิญญาณอื่นๆ เพื่อช่วยกันปลดปล่อยวิญญาณที่ยังคงติดอยู่ในความทุกข์เขาได้เรียนรู้วิธีการใช้พลังแห่งความรัก และการให้อภัยเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น สร้างความสัมพันธ์ใหม่ การทำงานร่วมกับวิญญาณอื่นๆ ทำให้เขาได้สร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายเขาเริ่มเห็นคุณค่าของการช่วยเหลือกันและกัน และรู้ว่าความดีสามารถทำให้ทุกคนมีความสุขได้ เราสามารถทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้ สมชายพูดกับกลุ่มวิญญาณที่เขาช่วยเหลือ ถ้าเราทุกคนร่วมมือกัน ในที่สุดสมชายได้ช่วยเหลือวิญญาณหลายคนให้ปลดปล่อยจากความทุกข์และไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่าเขาเริ่มรู้สึกถึงความสงบในใจ และความสุขที่เกิดจากการทำดี การปรากฏตัวของวิญญาณคนแก่ วันหนึ่งวิญญาณของคนแก่ที่เคยหลอกหลอนเขาได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เธอได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วสมชายตอนนี้เธอสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ สมชายรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจเขาได้เรียนรู้ว่า การให้อภัยและการทำความดีเป็นหนทางสู่การเริ่มต้นใหม่ และเขาพร้อมที่จะก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสกว่าเดิม สมชายมองไปข้างหน้าด้วยความหวังและความตั้งใจที่จะสร้างชีวิตใหม่ ไม่เพียงแต่ในโลก หลังความตายแต่ยังรวมถึงการใช้ประสบการณ์นี้ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกด้าน ฉันจะไม่ทำผิดซ้ำอีก เขาพูดกับตัวเอง ฉันจะใช้ชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และทำให้โลกนี้ดีขึ้น การเดินทางของสมชายยังไม่สิ้นสุดแต่เขาได้เรียนรู้ว่าความรักและการให้อภัยเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะนำเขาไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง